สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำในส่วนของ Random นะคะ เป็นคลิป Random ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ ศรัทธานะคะในองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ มาในหัวข้อนี้เลยนะคะ หัวข้อ พระพิฆเนศอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ พระพิฆเนศ อยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะทำพิเศษสำหรับเพื่อนๆนะคะ เปิดเข้ามาฟัง แล้วก็ขอให้มี energy ดีๆ มีพลังงานดีๆบังเกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยค่ะ ใครสนใจดูดวงนะคะ ตอนนี้ใบเตยยัง จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะ เป็นคิวพิมพ์ถามตอบคิวโทรตามกำลังทรัพย์ ถ้าสะดวกรอนะคะ แอดไลน์สอบถามได้ เพราะว่า จะคิวค่อนข้างยาวนะคะ ก็ถ้า บุญสัมพันธ์กันยังไงก็ต้องได้ดูแน่นอนนะคะ โอเค แล้วก็ใครสนใจในส่วนของตะกรุดหรือน้องแหวนนะคะ สามารถ เข้าไปดูรูปเพิ่มเติมได้ในเพจในไลน์นะคะ อ่า อย่างรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าเกี้ยวสีม่วงแบบนี้นะคะ หน้าเกี้ยวอ่ะ หน้าเกี้ยวสีม่วงแบบนี้ นี่นะคะ ใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ อันนี้จะเป็นสีดำท้าวเวสแบบนี้ นะคะ โอเค ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวไปดูกันเลย สิบใบเนาะ ว้าว มีใครเคยขอพรองค์พ่อเกี่ยวกับเรื่องของความรักไหมคะ ว้าว ดีงามมาก หกเหรียญ Hierophant เด็กถ้วย โอ้โห เด็กถ้วย ไพ่ถ้วยมาเต็มเลย คิงไม้ คิงดาบ Justice Tower โอ้โห สิ่งที่ องค์พ่อกำลังช่วยเหลือคุณอยู่นะคะอ่ะดูก่อนว่าท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ท่านก็ เหมือนกับไกด์เราเนาะประมาณว่า เอ่อความ คือพื้นฐานของหลายๆท่านที่เข้ามาฟังแรนดอมในวันนี้อาจจะเป็นคนที่ ตรงไปตรงมา รักความยุติธรรม ละเอียด ดูจุกจิกจุกจิกนะบางครั้งเนาะแต่ เราเองเนี่ยมันเป็นลักษณะของคนที่ซื่อตรง ตรงไปตรงมาข้อนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่เราต้องเขาเรียกว่าอะไรอะมีกรอบมีความพอดีนะคะอะไรที่มันมากเกินไปมันจะทำให้เราไม่มีความสุขแล้วคุณจะเป็นประเภทขี้หึงขี้หวงมากๆนะคะเออคือมันความจู้จี้จุกจิกบางอย่างมันจะทำให้เรามีปัญหากับคนรักกรณีเรามีแฟนมีคู่รักมีคนรักแล้วต้องลดข้อนี้ลงนิดนึงความ เจ้าระเบียบความเป๊ะความ เอ่อจู้จี้จุกจิกบางอย่างที่เรา <laughs> ทำให้เขาอึดอัดอ่ะเออเราต้อง เราต้องเราต้องยืดหยุ่นกว่านี้นะคะทีนี้งานเนี่ยใบเตยมองว่า สำหรับคนที่ทำงานอยู่นะคะก็ถือว่าเข้าที่เข้าทางเนาะเรื่องการเงินเนี่ยกรณี ที่มีปัญหาใบเตยมองว่ามันก็น่าจะ อยู่ในจุดที่ มีคนมาช่วยเหลือหรือตัวเราเองนี่แหละอาจจะ ได้รับคำแนะนำดีๆนะคะก็หาทางออกได้เนาะแล้วก็ ในเรื่องของความใจร้อนนะคะมันขึ้นเป็น The Tower เนาะ มันเป็นเรื่องของดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของ ปัญหาบางอย่าง สงคราม การทะเลาะ เอ่อ ความผิดพลาดนะคะ หรือ เอ่อ วิกฤตบางอย่างที่มันเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันเนาะ หรือ อ่า ในมุม ในมุมดีๆมันก็มีอาจจะเป็น ข่าวดีที่เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันก็ได้ แต่ว่า Tower มันขึ้นมากับเด็กถ้วย น่าจะเป็นข่าวดีมากกว่าข่าวไม่ดีเนาะ ข่าวดีเรื่องความรัก ข่าวดีเรื่องความสัมพันธ์ ข่าวดีเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะ บังเกิดขึ้นนะคะ ก็ ถ้าใบนี้ขึ้นมาใบเตยก็จะแนะนำให้เราเองเนี่ย ต้อง มีสติต้องใจเย็นนะคะ แล้วก็ อาจจะ ปรับฮวงจุ้ยในบ้านใหม่นะคะ ซ่อมแซม ปรับฮวงจุ้ยบ้านนะคะ แล้วมันจะดีขึ้น ใช้เกลือนะคะ วางไว้ในสี่มุมของบ้านอะเกลือธรรมดาเกลือแกงนี่แหละ ใส่ถ้วยใส่ชามแล้วก็ วางไว้ตามจุดต่างๆของบ้านนะคะ หรือใช้พาโลซันโตไว้เศษก็ได้นะคะ เปิดประตูหน้าต่างรับลมในช่วงเช้านะคะ เปลี่ยนน้ำหิ้งพระนะคะ หิ้งเทพ ทำความสะอาดนะคะ นิดนึง แล้วความขมุกขมัวนะคะ ในชีวิตเนี่ย มันจะหายไปเนาะ ทีนี้ ใครที่ทำเกี่ยวกับก่อสร้าง รับเหมา รีโนเวท ตกแต่งเช็ดกระจกอาคาร ทุบตึกนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับก่อสร้างรับเหมา หรืองานที่จะต้อง action นะคะ เดินทางบ่อยๆ ใบเตยมองว่า ราบรื่นลงตัวดีนะคะ ทหารตำรวจงานในส่วนราชการลงตัวดีนะคะ สิ่งที่องค์พ่ออยากจะสื่อกับคุณก็คือใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะคะ แล้วทุกอย่างจะลงตัวนะคะ แล้วก็มีลักษณะของเอ่อการที่เราเองเนี่ยได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มีผู้ใหญ่เมตตาด้วยนะคะ ช่วงนี้คือทำอะไรก็โดดเด่น ผู้ใหญ่เมตตา แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงที่ เหมือนกับ มีความสุข มีการเริ่มต้น หลังจากที่เจอเรื่องแย่ๆ เจอเรื่องทุกข์ๆมานานไพ่ใบนี้คือความสุขนะคะ ไพ่ใบนี้คือความสุข ไพ่ใบนี้คือสัญลักษณ์ของ ความรักครั้งใหม่ รักแรกพบ และรักต่างวัยนะคะ ได้เริ่มงานใหม่ ผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์นะคะ ผลงานเข้าตาเจ้านาย การเงินจากที่เคยติดขัด จากที่เคยแบบจ่าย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 นะคะ หลังจากนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่การเงินคล่องมือลื่นไหล มีโชคลาภจากคนในครอบครัวด้วยนะคะ เนาะกิจการร้านอาหารขนมนมเนยของกินนะเติบโตนะคะแล้วก็อยู่ในสภาวะของความสุขสดชื่นจากสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเยือน เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเพื่อนๆเองเนี่ยพูดเลยนะคะว่า จะได้เจอ เหมือนองค์พ่อจะนำพารักแรกพบเข้ามาในชีวิตคุณหรืออ่าการเริ่มต้นใหม่นะคะหรืออาจจะเป็นรักต่างวัยหรืออาจจะเป็นการช่วยเหลือนะคะเราจะได้พบสิ่งใหม่ที่ถูกใจมากกว่าเดิม และที่สำคัญนะคะความรักก็มีแนวโน้มจะเป็นคู่กันในอนาคต ตัวคุณเองอ่ะเสียงแหบละ ตัวคุณเองเนี่ยเนาะก็จะแบบ ความรักสดชื่น นะมีหวานใจบรรยากาศที่ทำงานโอเค สามัคคีปองดองกันนะคะ เงินก็มีโชคลาภด้านการค้าการขาย ของกินของสวยงามก็คือเติบโตนะคะอยู่ในจุดที่เราจะมีความมั่นคงมั่นใจเติบโตมีความสุขเนาะแล้วก็ มีเสน่ห์แรงร้อนฉ่าร้อนแรงช่วงนี้นะ มีคนเข้ามาในชีวิต มีคนมาให้ความสนใจคุณ มากขึ้นนะคะแล้วก็ อย่างที่บอกว่าอาหารการกินเนี่ยโฆษกพิธีกรการพูดเนี่ยเติบโตเนาะการแข่งขันให้ระวังในเรื่องของคนที่จะขัดแข้งขัดขาเราด้วยเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่องค์พ่ออยากจะสื่อกับคุณก็คือตอนนี้นะคะชีวิตเราเนี่ยเข้าที่เข้าทางแล้วแหละนะเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มแบบ โอเคในหลายๆจุดนะเข้าที่เข้าทางแล้วก็เริ่มลงตัวนะคะแล้วก็เริ่มแบบมีสิ่งดีๆมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมีเงินมีทองมีความสุขมี ความสมหวังบังเกิดนะคะหวังสิ่งใดก็ สมหวัง สมปรารถนา นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวเราเองนะคะจะ ได้รับโอกาสใหม่ๆด้วยนะคะ อืมได้รับโอกาสใหม่ๆมี โชคมีลาภมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามา มีเรื่องโอกาสเข้ามามีความหวังใหม่เข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เลือกเอ้ยไม่ใช่ใครที่เข้ามาฟังกองเนี้ยนะคะ Random เนี่ยใบเตยขออวยพรเลยนะคะให้คุณมีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังนะคะเพราะองค์พ่อเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งคุณใครที่ศรัทธาในองค์พ่อนะคะบอกเลยว่าถ้าคุณสวดมนต์สม่ำเสมอถ้าคุณเอ่อขอพรท่านสวดมนต์สม่ำเสมอนะคะตัวคุณเองเนี่ยได้รับการช่วยเหลือแน่นอนนะได้รับการช่วยเหลือจากท่านแน่นอนเพราะท่าน ไม่เคยทอดทิ้งนะท่านไม่เคยปล่อยให้ให้ตัวเราเนี่ยเหมือนกับ อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายอ่ะเออพอจะมีวิกฤตอะไรเข้ามา พอจะมีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ย ท่านก็ช่วยปรับช่วยจูนช่วยแก้ไขนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใบเตยมองว่า วันนี้สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารก็คือคุณกำลังจะได้เจอความรักที่ดี คุณกำลังจะได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะมีคนเมตตาคุณด้วย มีคนอุปถัมภ์คุณด้วย คุณจะทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ก็อวยพรให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้ โชคดี วันนี้เราพิมพ์สองสามสองสามนะคะสองสามสองสามรับพลังงานดีๆ แล้วเจอกับใบเตยในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์นี้ อยู่ใน หัวข้อนี้หรือคลิปนี้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ